สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ดวงชะตาพารวยในเดือนตุลาคมนี้แอบดวงชะตาพารวยในเดือนตุลาคมนี้ดูสิ ว่าใครที่ลักษณะดวงชะตาเนี่ยสัมพันธ์กับหน้าไพ่ชุดนี้ หรือเจอเจอคลิป Random นี้ ดวงชะตาคุณจะพารวยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดูว่าจะรวยกันยังไงอ่ะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางรับพลังงานบวกๆให้กับตัวเองเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ ทุกคอมเมนต์แม่หมอและมหาเทพทุกองค์เป็นผู้อ่านนะคะ เป็นผู้อ่านและผู้ตอบเพื่อที่จะได้ดูสารทุกข์สุขของของแฟนคลับนะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมา ดวงชะตาพารวยในเดือนตุลาคมนี้ดูซิว่าคนที่ดวงชะตาจะพารวยในเดือนตุลาคมนี้เป็นคนลักษณะอย่างไร แตร เก้าไม้นะ ท้อแท้ใจสิ้นหวัง Page of Pentacles The Hierophant Queen of Cups สองไม้เท้า ดวงชะตาพารวยในเดือนตุลาคมนี้คือคนที่ ตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คุณเป็นคนที่ มีศีลธรรมนะมีศีลธรรมมีคุณธรรมมีเมตตาธรรมมีจิตที่เป็นพระนะคะไม่ใช่มีจิตที่เป็นมาร เป็นคนที่มีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเป็นคนที่ประหยัดเป็นคนขยัน เก็บเล็กผสมน้อยเป็นคนใฝ่ศึกษาหาความรู้มองโลกในแง่ดี อืมเป็นคนที่มีความรอบคอบนะคะมีความรอบคอบอืมแต่ว่าเป็นคนที่หาเงินได้ไม่เก่งอะค่ะคือทำงานเก่งแต่หาเงินได้ไม่เก่งอะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจแล้วแบบไม่มีเงินนะคือคุณหาเงินเก่งอะหาเงินไม่ใช่หาเงินเก่งทำงานเก่งทำงานมันทุกอย่างความรู้ก็เยอะแยะเลยคุณเคยได้ยินคำว่ามีความรู้รอบตัวแต่เอาตัวไม่รอดไหม คือเหมือนนักปราชญ์ที่ยากจนอ่ะคุณ เออคุณเก่งอ่ะเก่งทุกศาสตร์ใครมาปรึกษาอะไรคุณอ่ะคุณให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้ความช่วยเหลือเขาได้หมดเลยค่ะ แต่ตัวคุณเองอ่ะทำงานแทบตายเงินก็แค่เนี้ย <laughs> เงินก็แค่เนี้ยโหยเงินน้อยนิดเหลือเกินเออแต่แต่มีดีอย่างนะบุตรดีบุตรดีอืมแต่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มักจะเจอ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 เขาเรียกว่า ภาระที่เยอะเนอะภาระที่เยอะคือเป็นคนที่ทำอะไรมักจะบางทีก็ห่วงหน้าพะวงหลังอะ ใจอยากจะไปทำอะไรของตัวเองสักอย่างแต่ก็เป็นห่วงคนรอบข้าง เป็นห่วงคนข้างหลังไม่สามารถที่จะตัดสินใจไปทำอะไรอย่างอิสระของตัวเองได้ด้วยคุณมีความกังวลอะมีความกังวลใจเพื่อผู้อื่นนะไม่ใช่กังวลใจเพื่อตัวเองนะ เห็นไหมคุณสามารถถือไม้เท้าแล้วออกไป ออกไปตะลอนตะลอนหาอะไรก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ยังเป็นห่วงคนข้างหลังนะคะว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างถ้าหากว่าไม่มีคุณอยู่ บวกกับเวลาคุณทำงานที่ไหนๆเห็นปะมีแต่คนจ้องจะ เอ่อจ้องจะกีดกันจ้องจะอิจฉาจ้องจะใส่ร้ายจ้องกว่าเอาเปรียบอะจ้องจะคิดไม่ดีกับคุณทั้งๆที่คุณก็มีเหลืออยู่แค่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยในชีวิตไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ perfect อะไรกับใครเขาคุณแค่เป็นคนที่ขยันทำงานเก็บหอมออมริบเอ่อเป็นคนมีเมตตาธรรมเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายเข้ากับผู้ใหญ่ได้ง่าย บางทีทั้งองค์กรหรือทั้ง ชีวิตคุณน่ะคุณอาจจะมีผู้ใหญ่สักหนึ่งคนเท่านั้นแหละที่อุปถัมภ์คุณไอ้ผู้ใหญ่หนึ่งคนที่อุปถัมภ์คุณน่ะมันก็ทำให้คนอื่นๆน่ะเป็นไงคะ อิจฉาริษยาคุณได้ทั้งที่คนอื่นๆน่ะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เป็นสิบสิบคนเขากลับไม่มองว่าเขาโชคดีตรงนั้นกับเขากลับมาอิจฉาคุณที่มีผู้ใหญ่หนึ่งคนช่วยเหลือคุณให้คุณรอดได้ในวันนี้แค่นั้นเองถ้าคุณไปเจอเจอคนแบบนั้นคุณคิดถึงบัวสี่เหล่านะคะบัวเหล่าที่มันอยู่โคลนตมน่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะคุณไม่สามารถที่จะไปดึงจิตเขาให้สูงได้ก็อย่าไปเอาจิตเราไปอยู่กับบัวเหล่านั้นเราคือบัวที่เหนือน้ำแล้วนะนะคะเราก็คบคนที่เหนือน้ำนะเออเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าคุณเนี่ยความรักอีกโอ้ยความรักก็ช่างเหงาหงอยเหลือเกินนะรอคอยรัก มีองค์มีเทพอยู่กับตัวไง <laughs> มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวคุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเอ่อด้วยจิตใจคุณดีนะคะอืมแต่ว่าความรักของคุณมันหาคนเข้าหาคุณในยากยากเนาะ หาคนที่จะมาเข้าใจคุณหาคนที่จะมาเข้าใจภาระของคุณ หาคนที่จะมาแบกรับภาระร่วมกับคุณน่ะ ยากยาก เจอคนรวยหน่อยคนรวยเขาก็ดูถูกคุณว่าคุณจนมีภาระเยอะหาเงินน้อย เจอคนที่เอ่อไม่ไม่ค่อยวอรี่เรื่องการเงินของคุณชอบความขยันคุณก็อาจจะติว่าแหมคุณมีลูกต้องมานั่งเลี้ยงลูกเขาอีกเป็นภาระเขาคนในครอบครัวเขาไม่ยอมอีกคือแบบโอ้โหเงื่อนไขในการมีคู่เนี่ยมันเยอะมากเลย สาเหตุเหล่านั้นเพราะว่าศีลเขาไม่เสมอกับคุณไงคุณก็เลยยังไร้คู่จนเคียงกายจนถึงทุกวันนี้นะคะยังนั่งสร้อยหงอยเหงาน่ะอืม บางคนนะอยากจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลไม่ใช่ว่าแค่ทำงานต่างถิ่นแดนไกลบางคนเกิดมาก็โยกย้ายถิ่นฐานแล้วแหละตั้งแต่เด็กๆนะไม่ค่อยได้อยู่ถิ่นตัวเองเป็นคนแบบจรลีไปเรื่อยๆและณวันนี้ก็มันเหมือนกับว่ารองานเหมือนกันเพราะงานที่ทำอยู่ตอนนี้เงินมันช่างน้อยนิดมันไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัวจะหาคนมาช่วยแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาก็มาก็ถูกองค์เขาถีบออกไปหมดเพราะว่าศีลมันไม่เสมอกับคุณกลัวว่าจะไปดึงให้คุณกิเลสต่ำลงอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ทีนี้คุณก็รอคอยค่ะ รอบางคนรองาน รองานสมัครงานไว้อะ ไม่ว่าสมัครงานที่ไหน บางคนสมัครต่างถิ่นต่างแดน บางคนรอว่าฉันจะไปศึกษาคอร์สออนไลน์ ศึกษาคอร์สอะไรสั้นๆ เพื่อมาทำงาน หารายได้เสริมดีไหม จากงานประจำที่มีอยู่ อย่างน้อยก็เก็บเล็กผสมน้อย เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเองให้รอดก็ยังดี อ่า รู้สึกว่า ดวงชะตาคุณจะประมาณนี้แหละเนาะ มีดีอยู่เรื่องเดียวอะ จิตดีกับบุตรดีเนาะ <laughs> นอกนั้นนี่แบบ อื้อหือ ดูมันจะรันทดใจไงก็ไม่รู้ ดูห่อเหี่ยวเนาะ เนี่ยค่ะ ดวงชะตาที่จะพารวยในเดือนตุลานี้นะจะบอกให้ เออ อย่า อย่า อย่าดูแคลนหมิ่นน้อยใน ในเงินน้อยนะคะ อย่าดูแคลนด้อยค่าในเงินน้อย เงินน้อยบางทีสะสมไปมันก็เป็นเงินที่เยอะนะ The Emperor มาแล้ว ห้าเหรียญก็ตามมา โอ้ สามดาบก็ตามมา The Hangman ก็ตามมา แอน เจ็ดไม้เท้าก็ตามมา ความรักมันเป็นอะไรกันนักกันหนาวิบากกรรมเรื่องความรักเยอะนะคะ เจอเจอแต่รักสามเศร้า เจอเจอแต่รักที่ไม่ได้รักในตัวตนของคุณจริงๆนะคะ เห็นคุณจนก็หนีจากคุณไปหาคนรวยนะคะ เดิมทีก็นึกว่าคุณรวยก็จะเข้ามาเกาะคุณ <laughs> พอศึกษาตัวตนแล้วแม่งคุณมีแต่ตัวกับหัวใจอะไรเงี้ย <laughs> ไม่มีเงิน มีภาระเรื่องลูกอีกไหมชิ่งหนีหมด ไปหาคนที่รวยกว่าทำให้เป็นไงคะ เจ็บช้ำน้ำใจ ถูกโกง ถูกล็อกลดอะค่ะ ไม่ใช่ถูกโกง ถูกหลอกลวง ถูกขโมยทรัพย์สิน อ่า ถูกคน คนไว้ใจอ่ะ หลอกโกงเงิน หยิบยืมเงินไปทวงก็ไม่ขึ้น ทวงเสร็จแล้วเป็นไงคะ เออ โดนเขาด่ากลับอีก <laughs> เออ เวรกรรมนะ แต่เขาบอกว่าคุณ แต่ด้วยปัญหาเหล่านี้ ด้วยชีวิตคุณเหล่านี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเรียนรู้ธรรมขั้นสูงได้ไง ถ้าคุณไม่เจอเจอแบบนี้คุณก็ไม่ได้เรียนรู้จิตวิทยาหรือธรรมขั้นสูงหรอกนะคะ มันทำให้คุณวางได้ แล้วก็อยู่ในธรรมขั้นสูง และธรรมขั้นสูงนี่แหละค่ะ ก็ทำให้หาคู่ยากเข้าไปอีก อืม The Emperor เนี่ยเขาบอกว่า คุณน่ะ จะ ได้งาน ใครที่รอคอยงานอยู่ ใครที่รอคอยงานอยู่ งานต่างถิ่นต่างแดน คุณจะได้งาน เป็นผู้บริหารระดับสูงนะ ระดับสูงนะคะ อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติ บางคนอาจจะเป็นพวกนักการเมือง บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับจักรจักรวงวงราชวงศ์คนในราชวงศ์ก็ได้ อ่าฮะ ความเกี่ยวข้องเนี้ยมันนำพาซึ่งอะไรเอ่ย เขาบอกว่า ไอ้ไอ้ดวงชะตาของคุณที่มันน่ารันทดใจเนี่ยนะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เอ่อ ที่มันมีดีอยู่เรื่องเดียวนะคือศีลสูงเนี่ยนะ <laughs> แล้วนอกนั้นดูมันจะไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยนะ เอ่อ มัน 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 มันจบสิ้นบ่วงกรรมตรงนั้นนะ บ่วงกรรมในเรื่องของความทุกข์ ความอับเฉาในชีวิตคุณนะ ต้องบอกว่าความอับเฉานะ บทจะมีเงินหาเงินแทบตายก็โอ้โห อุตส่าห์ได้ก้อนนึงอ่ะ เก็บหอมรอมริบได้มาสักหมื่นนึง รายจ่ายรอหมื่นสองอะไรเงี้ย เซ็งอารมณ์เนาะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้เราคือเพื่อนกันนะคะ เราจะเข้าใจความรู้สึกของกันและกัน อ่า เขาบอกว่ามันจบสิ้นบ่วงกรรมตรงนี้แล้วนะคะ จบสิ้นบ่วงกรรมตรงนี้แล้วคุณ คุณจะมีคนจากต่างถิ่นแดนไกล คนจากต่างถิ่นแดนไกล คนคนนี้เหมือนกับว่าจะเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมสูงเหมือนคุณ และเป็นคนที่เบื้องบนประทานมาให้คุณนะคะ เหมือนกับเขาจะมาช่วยเหลือคุณ มาอุปถัมภ์คุณ ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินที่คุณกำลังติดแงกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ยังไปต่อไม่รู้ไม่ได้ คือรู้สึกว่าตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนดี มันถึงทางตันน่ะ มันจะมีคนคนนี้ค่ะ ที่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ มาจากแดนไกลนะคะ มาจากแดนไกล หืม คุณนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เออ ถึงขั้นบางคนอาจจะถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ คืออริศัตรูเยอะซะจนแบบว่า แล้วคนที่ทำร้ายคุณก็คือคน คนใกล้ชิดของคุณเสียด้วยสิ คนที่คุณรักและไว้ใจเนาะ คนที่คุณรักและไว้ใจมักจะเป็นผู้ทำร้ายคุณเสมอเลยอ่ะ โอ้ อืม ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นวิบากกรรมของคุณน่ะ อืม มันเป็นวิบากกรรมของคุณ แต่ไม่ ไม่ต้องห่วงนะ เขาบอกว่าในเดือนตุลานี้ ดวงชะตาคุณที่เป็นลักษณะแบบนี้จะมีคนจากต่างแดนแดนไกล เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะ เป็นคนมียศศักดิ์ เป็นคนฐานะมั่นคงนะคะ เขาจะมาอุปถัมภ์มาให้การช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะช่วยเหลือเรื่องการงาน ไม่ว่าจะช่วยเหลือเรื่องการเงินก็ดี เขาจะมาทำให้คุณเป็น The Empress อะ คนคนนี้ เออ คุณจะได้เป็นราชินี ได้อยู่อย่างสุขสบายอะ ได้เป็นเศรษฐีนีอะ เออ ยังแปลกใจใช่ไหมว่ามันจะได้ยังไง แต่ดวง แต่คลิปแม่หมอบอกไงว่าดวงชะตาพารวยในเดือนตุลาเนี้ย คนที่มีลักษณะดวงชะตาแบบเนี้ย อันดับแรกเลยนะ คุณต้องเป็นคนมีองค์ มีองค์ มีเจ้า มีศีลสูงอยู่กับตัวด้วยนะ ต้องบรรลุธรรมอย่างน้อยก็ต้องโสดาบันนะคะ ถึงจะได้นะ แล้วตุลาคมเนี้ยคุณจะได้แน่นอน คนคนนี้ยศศักดิ์ไม่ใช่น้อยๆนะ จะมาพาคุณเนี่ยจาก The Emperor มาพาคุณ พาคุณจากลักษณะคุณที่เป็นยาจกอยู่ตอนเนี้ย พาให้คุณก้าวกระโดดไปสู่ The Empress การเป็นราชินีได้ คิดดูแล้วกันว่าคนคนนี้จะมียศศักดิ์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ จากการที่เงินทองของคุณติดแงกอะ ติดแงกมีแต่รายจ่ายเงินเล็กเงินน้อยที่คุณหาได้ มาทำให้คุณเป็น เอ่อ เศรษฐีนีอะ เศรษฐีนี ใครเนาะ อยากรู้จังเลยอะ ในเดือนตุลานี้ถ้าคุณเจอเจอคนนี้ คุณรีบคอมเมนต์มาบอกแม่หมอนะคะ ว่าคนคนนี้เข้ามาแล้ว มาทำให้จากกยาจกอย่างคุณนะคะ ของแม่หมอนี่ไม่ใช่กยาจกนะ แม่หมอเป็นหัวหน้าพรรคกยาจกค่ะ <laughs> แม่หมอเป็นผู้นำ เป็นแกนนำพรรคกยาจก <laughs> คุณอาจจะเป็นสมาชิกพรรคกยาจก <laughs> รู้สึกภูมิใจนะ ได้เป็นผู้นำพรรคกยาจกนะ คุณจะได้ก้าวกระโดดสู่ความเป็นราชาและความเป็น The Emperor The Emperor และ The Empress ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะมีผู้หญิงอะ ผู้หญิงที่ยศศักดิ์สูงฐานะดีมั่นคงที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณในเรื่องของการงานให้คุณกระโดดขึ้นที่สูง หรือไม่คุณอาจจะได้ไปเจอเจอกับคนสูงศักดิ์ลักษณะแบบเนี้ย ที่จะอยู่ดีๆพาให้คุณรวยและมียศศักดิ์ในขั้นที่สูงได้อะ เออ บางคนอยู่ดีๆ คุณเคยเจอมาดวงชะตาบางคนอยู่ดีๆไปเจอเจ้าชาย ไปเจอเจ้าหญิงอะต่างแดนอะ เฮ้ย มันมีได้ไง มันมีได้ แล้วดวงชะตาของคุณ ต่อให้ไม่ใช่เจ้าหญิงเจ้าชาย คุณก็ได้เจอเจอพวกนักการเมือง พวกที่เป็นเจ้าของธุรกิจองค์กรขนาดใหญ่และทำงานเกี่ยวข้องกับพวกรัฐบาล หรือว่าเกี่ยวข้องกับองค์กรข้ามชาติระดับใหญ่ๆ เนี่ย คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วนำพาสู่ ทำ นำพาคุณไปสู่ The Emperor The Empress นะคะ เก้าเหรียญนะ เก้าเหรียญนะ อยากรู้ว่าคนคนนี้คือใคร ใช่คนรักของคุณไหม หรือคือใครนะคะ คนรักในอดีตชาติของคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นคนรู้จักเก่าๆของคุณนะคะ ที่เคยเจอเจอมานานมากแล้วอะ แล้วเขาย้อนกลับมาหาคุณนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนรักเก่า คนรักเก่า หรือคนรักในอดีตชาติของคุณ The Sun โห เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะ มีหน้าตาดี หน้าตาหล่อ หน้าตาสวยด้วยนะ คนคนนี้มียศศักดิ์สูง อาจจะเป็นคนแวดวงในการบันเทิงนะ การบันเทิงก็ได้ หรือในวงราชการระดับสูงอะ ฮู้ ในเดือนตุลาคมเนี้ย คนคนเนี้ย คนคนเนี้ย อาจจะมาในลักษณะเจ้านาย คนรู้จักเก่า ผู้อุปถัมภ์ ลูกค้า เออ หรืออาจจะมาลักษณะคนรักก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณในเดือนตุลาเนี้ย มีระดับฐานะขึ้นจาก อ่ะ ระดับรากหญ้าขึ้นสู่ระดับสูงสุดเลยอะ เอาง่ายๆ จากรากหญ้าติดดินอะ จากยาจกในวันเนี้ย เป็น เป็น เศรษฐีในวันพรุ่งนี้เอาง่ายๆเป็นลักษณะแบบนี้เลย ฟ้ากับเหวเหรอดินกับฟ้าเหรอแบบนั้นเลยนะคะ ความมีชื่อเสียงความเด่นดัง ความเจริญรุ่งเรือง คนคนนี้จะนำพาให้คุณนะไม่ใช่อยู่ดีๆคุณปุบปับมีได้นะคะแล้วคนคนนี้ใครนำพามาล่ะบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นผู้นำมาให้ด้วยนะโอ้ละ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  อะไรเรามารอกันดีกว่าขนหนาวลุกเลยอะแม่หมอขนหนาวลุกนะนานๆดูคลิปทีจะมีขนหนาวลุกแสดงว่า จะมีดวงชะตาใครหลายๆคนที่เป็นแบบนี้ แม่หมอก็ไม่รู้ว่าดวงชะตาใครหลายๆคนเนี้ยได้เข้ามาเจอเจอคลิป Random ของแม่หมอหรือเปล่าเพราะณวันนี้คนติดตามแม่หมออาจจะยังไม่เยอะเนาะเพราะแม่หมอเพิ่งทำ ยูทูป ได้ห้าเดือนแต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับของแม่หมอหลายๆคนจะได้เจอเจอดวงชะตานี้และได้รับพลังงานหน้าไพ่ชุดนี้นะคะ โอเคนะขอให้คุณสุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้นะคะรู้สึก รู้สึก มันรู้สึกความแม่แม่หมอรู้สึกแปลกๆรู้สึกใจมันไม่เหมือนกับทุกคลิปที่แม่หมอดูมามันรู้สึกตุ้มตุ้มต่อมต่อมแบบ เฮ้ยมันสุดยอดอะมันสุดยอดที่คุณจะได้รับแบบไม่รู้เป็นใครแหละนะก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าด้วยกันถ้าใครได้รีบคอมเมนต์มาบอกนะคะจะยินดีกับคุณด้วย ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ